ผมไปบวชดีกว่าผมว่าผมผมจะไปบวช เพลงนี้สั้นๆนะเพลงนี้เพลงนี้ก็ ความคิดนะครับเดี๋ยวอ่าน ทำไมครับ
ตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟัง เพลงนี้ครับก็ พระอาจารย์หลายท่านนะครับพูดถึงนะเดี๋ยวพูดดูอย่างนี้นะคนเราเป็นทุกข์เพราะความคิด ครับแล้วก็ ท่าน
ผมก็เป็นทุกข์เพลงนี้เหมือนกันครับ
คำสอน ครับ
เป็นเพลงที่เพลงเดียวทำให้เรา
ครับ
รู้สึกว่าอยากได้อย่างนี้
คำคำสอนของท่านฮวงโปนะครับก็บอกว่าคนโง่มัวแต่หลบหลีกปรากฏการณ์ต่างๆไม่หลบหลีกจากความคิดปรุงแต่งส่วนคนฉลาดย่อมหลบหลบหลีกจากความคิดปรุงแต่งแต่ไม่หลบหลีกปรากฏการณ์ เนี่ยแหละครับ งงทั้งพอเลยครับ
โอ้โหโอ้โหมีคน get มีคน get
เจอว่าผมโง่ใช่ไหม โอเคนะชอบเพลงนี้มีมีนะ ข้อมูลเขาแน่นมากครับคือตอนแรกเราบรีฟเฉยๆไว้ให้ผมพูดแล้วก็พอเขาพอเขาอ่านแล้วสักพักเรารู้สึกว่าพี่ขึ้นเลยเพราะว่าข้อมูลพี่เขาแน่นจริง
ก็ เดี๋ยวเราฟังเพลงความคิดจาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ผมว่าเพลงนี้ให้พี่น้อง เชิญรับฟังเพลงความคิดครับ
พี่เล้งเป็นคนที่ เมื่อประมาณแปดปีก่อนนะครับเราเคยเล่นดนตรีกลางคืนด้วยกัน พี่เม้งเป็นนักร้องและผมมือกีตาร์นะครับ
คิดดูเมื่อก่อนผมร้องนำก็ก็ back up ผมนะ
วันนี้ครับพี่เม้งจะร้องเพลงความคิดให้ฟัง เอาจริงดิพี่ ตอนต้นนะพี่ ขึ้นเลยครับน้อง ปรบมือให้กับผู้ร่วมครับ นี่ต้องมาชิมาเลยไหม ตอนนี้
ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน เราหักมีใจหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตที่คงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิม แต่ก็ไม่มีแวว เธอจากไปแล้ว คงไม่ย้อน มาหา
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เมื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เมื่อจะนึกขึ้นได้ว่า
ยืนข้างเธอ
อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมา ความคิดของฉันทิ้งไว้เธอไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้ อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า
มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า
รักเธอ
เดี๋ยวผมเดินไปเซ็นสัญญากับเลิฟอีฟก่อน
อยากเป็นเธอเหลือเกิน
ขอบคุณพี่เม้งมากครับ
แต่ก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดในหลายอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมานึกถึงได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจ และคอยพูดออกไปทุกสิ่งที่อยู่ในใจฉัน ได้แต่ฝากความ
คิดของฉันเอาไว้เมื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้
เธอจะนึกถึงได้ว่า ฉันคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดของฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ใน
พื้นดินและท้องฟ้า
มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ ขอ ให้เธอสัมผัสความคิดของฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้น
ดินและท้องฟ้า
มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
เรามาเลยดีกว่า พี่ตั้มมาเลยนะครับอ่ะ intro ใหม่รอบ อ่ะเสร็จพอดีเลย อ่ะเก็บรายละเอียดได้ที่เอาแต่สักลูกอีกสักลูกพอแล้วนะ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมขอเลยนะพี่นะ มันเป็นความคิดที่กระซิบ มา เป็นสุดท้ายมาเมื่อไหร่พี่บอกผม เอาไปเส้นเดียวฉันยังรัก เธอขอบคุณพี่ตั้มครับ แล้วก็
พี่เม้งมาพูดเองแบบ เพลงนี้เพลงนี้ดังเขาไม่รู้ตัวนะว่า
ครับ
ตอนที่เขาปล่อย ยูทูบออกมา
ครับ
ท่านพระเดชพระคุณนะพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลนะนั่นแหละผมพูดคำนี้แหละเคยเขียนลงใน เฟซบุ๊ก นะครับ
เขาไปสถานีเฟซบุ๊กเลย
ใช้สื่อสารให้เป็นธรรมะร่วมสมัยนะครับ โอ้ นะครับก็ ท่านพระอาจารย์เขียนในในหัวข้อว่าความเป็นก็เห็นธรรม นี่ก็ว่าเพลงนี้ก็ถูกการันตีโดยพระอาจารย์แล้ว
อาจจะเป็นแอดมินก็ได้นะ
ว่าถ้า นะครับ ก็สวิตเป็นเพจแล้วก็ลงโพสต์ลงไปก๊อปปี้ลิงก์นะครับก็เพลงนี้ก็พระอาจารย์ก็ ก็ได้พูดถึงมันก็ชัดเจนนะครับว่าผมผมกับอาจารย์ช่วยกันเลือกเพลงนี้ว่าเป็นน่าจะเป็นเพลงปิดโชว์ของวันนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับมันมีเหตุผลอีกอย่างที่ต้องเป็นเพลงปิดโชว์ครับ
นะครับ ชื่อเพลงครั้งสุดท้ายนะครับ
เพราะว่าอะไรต้องเป็นเพลงปิดโชว์
เพราะทุกครั้งนะครับเมื่อเราทำวัดสวดมนต์กันนะครับเราก็ต้อง สวดบทนี้ครับสวดบทปัจฉิมโอวาทนะครับก็และในงานนี้ด้วยเป็นความหมายของงานนี้นะครับก็ งานนี้ครับ สองพันหกร้อย ปี มาร่วมฉลองพุทธจักรพุทธจักรพุทธ พุทธชยันตีนะครับ สองพันหกร้อย ปีฉลองพุทธชยันตีพระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ พุทธชยันตีนะครับก็พูดเร็วๆนะพุทธชยันตี คือแบบความน่าดูเดี๋ยวเมื่อกี้ดู พุทธชยันตีโดยตลอดกันนะครับ สองพันหกร้อย ปีที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ สิ่งที่ทุกวันนี้พระพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วก็ก็ถ้าดูใช้ตาดูก็จะไม่เห็นแต่ถ้าใช้ใจดูพระพุทธองค์อยู่กับเราครับท่านได้ทิ้ง ปัจฉิมโอวาทไว้ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ก็ ก็ขอขออ่าน
เดี๋ยว พี่พูดไปเดี๋ยวผมเอาเก้าอี้มาให้พี่ก่อน
ครับดูที่จะพูดยาวนะครับ ก็ก็ถือว่ามาแบ่งปันธรรมะกันแล้วนอกจากติดตาม ผลงานอินสตาแกรมของพี่ตั้มวิสุทธิ์แล้วก็เฟซบุ๊กของพี่แตมแล้วก็น่าจะได้ธรรมะกลับไปบ้างนะครับเด็กๆก็เลยอยากจะ อ่านบทสวดให้ฟังไม่ยาวครับปัจฉิมโอวาทก็บทสวดนี้ก็ถ้าคนที่เข้าวัดเข้าวาก็เขาจะทราบกันดีผมไม่ทราบ ก็ปัจฉิมโอวาทนะครับ อันตธานิภิกขเวอามันตยายามิโวดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถาท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี้เป็นพระวาจามีเป็นคำสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า
ในดินแดนแห่งความจริงทุกอย่างเปลี่ยนไปแต่โชคชะตากับคนเราไม่เคยได้คุยกัน มันไม่ยอมบอกให้ใคร